นี่แท้เฮาก็กำลังหาหูแมงขนูนอยู่เนาะพี่น้อง ทางพูดและนู่นไปหาทางนั้นก่อนแล้วจังเกี่ยวมา มื้อนี้พากันมาหาขุดแมงขนูนเนาะ เมื่อวานนี้ผัดพากันลงเซ่ มื้อนี้พากันเฮาป่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็แดดแดดได้ ค่ำแล้วก็ตอนนี้ก็สองโมงแล้ว สองโมงแลงแล้วก็ยังแดดอยู่เนาะ ทางเลอเด้คุยมันนี่เนาะ เห็นตรงนั้นนะ แถวแถวนี้เด้อสนน มองนี่มองนี่ อืม เบิ่งเฮามาหาเบิ่งก่อนเด้อ เดี๋ยวนู่นนี่นะคุยนี่ นี่ เดี๋ยวพี่น้องคุยมันสิเป็นแบบนี้เนาะ โอ้โหนี่เด้ สิเป็นแบบนี้เนาะ คุยแมงขนูนเยอะเนาะ นอนตัวสิคุดบ่ เห็นละ ให้สาวนนคุดก่อนเนาะเพราะว่า เสมเขาถือมาดงเดียวเนาะ เสมพัดดงพัดอยู่เฮือนหั่นน่ะ คงละนน หาขุดแถวป่าเล่าเนาะพี่น้อง เสมร้อนบ่ โอ้มันเยอะลงหูแต่ถ้าได้เนาะขุดกะ ลงหูละ อืมเดี๋ยวไปขุดมองมันเด้อ มีหูหนึ่งทางนะ มื้ออื่นก็ไปโรงเรียนแล้วเนาะนน เดี๋ยวตัวไปขุดทางนะ สบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี เอฟ ซี ทางฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศ มื้อนี้ก็สบายดียามแลงๆเนาะพี่น้อง มื้อนี้สาวค่ำกับพาพี่น้องมา พี่หลานเนาะพี่น้อง มาหาขุดแมงขนูนอยู่ป่าเนาะพี่น้อง อยู่แถวป่าเล่าเนาะ มากับสาวโนนมื้อนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ย อากาศก็ร้อนหลายพี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี้ก็พาพี่น้องลงไปเซ่เนาะ ลงไปหาลิ้นน้ำอยู่แถวเซ่พุ่นละเนาะพี่น้อง และสำหรับมื้อนี้เราก็เลยพาพี่น้องมาเลาะแถวป่าเนาะพี่น้อง มาหาเลาะขุดแมงขนูน เดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องว่าสาวค่ำและสาวโนนสิได้แมงขนูนอยู่บ่มื้อนี้เนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยสบายดีโนน
สบายดีสบายดีพี่น้อง
มื้อนี้ที่เรามา
คุณแมงขนูน
ที่เราพากันมาขุดแมงขนูนเนาะพี่น้อง อืม อากาศก็ร้อนหลาย เราสิไปทางเลยต่อบัดนี้ แถวๆนี้มืดแล้วบ่ เอาอะไรอะรอ เดี๋ยวได้ละมีอยู่บ่ เนาะ เด้คุงแล้วพี่น้อง นี่ โตนึงสองโตเลย เดี๋ยวเราจะมาขุดบนหูนี่อีกก็ หลายอยู่เนาะโน่นเนาะแถวนี่นะ
อืม
นี่อยู่บนนั้นนะ บ่เห็นนะตัวนี้ นอนตัวมาไทยข้างนี้ก็ได้ ข้างหน้า อุ้ยบ่เห็นกระโตไม่ขึ้นเลย ลงหู บ่เห็นหูนี่นะพี่น้อง เดี๋ยวเราจะมาขุดทางนี้อีก อืม เห็นแล้ว ถ้ารถก็ได้นู่น
ฮะ
ถ้ารถก็ได้ตัวนี้ค่ะ
อืม
ดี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  สายกุ๊บกับสายกุ๊บอันนั้น เนิ่งค่ะนะ แปลงใส่กุ๊บ คือวะ คือเสียงนงฝนเนาะ แม่นบ่เนาะ
เสียงรถ
แปลงใส่กุ๊บพี่น้อง อ่ะเข็งโพด นี่ เอาละนี่หูนี่ สองหูอยู่เคอกันเลยโน่น
อืม
มองนี่สิ บางหูก็ซ้อนนะแต่ละคุดปีละเก้าน่ะนะ
อืม แม่นบ่
เนาะสามสี่โตพูได้หูหนึ่งแต่กะจังว่าปีนี้อ้าเนี่ย
ซับบ่
ซับแล้วได้โตนึงมันมีที่มีซ้อนได้หนึ่งโตนึงมันเข้ามาเบิ่งหูนี้ก็มันบ่หูนี่สองหูได้อีกหูกันโลกนี่หูนี่เนาะหูนี่ เหลือนู่นเลยเห็นดิเห็นมาคุดหูนี่ก้อนนี่พุ่งเลยนะ
คุ้งไวเนาะ
นะพี่น้องนี่ตัวปักเงยนะจะได้มีพี่น้องสี่ตัวตัวอื่นตัวย้ายมองมัน
ซับ
ซ้ำซ้ำมันมันหูเยอะได้เดี๋ยวนี้
อืม
ก็เลยได้สอนอีกอีกก็มันมากไม่เกิดไม่น้อยๆนะนะ
อืม
นี่พี่น้องเคยอยู่กุ้งแล้วคิดว่านะเด้เด้นี่นะพี่น้องกุ้งแล้วได้ได้เติบแล้วได้เอาอันนี้นะนี่หมดแล้วหมดซ้อนช่องหูนี่ใส่ได้เนาะ
น่ะได้น่ะดอนกกอืม
อืม
อืม
ค้ำมาแล้วพาตั้งเอาพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็สามสะ ตอนนี้ก็สามโมงเลยเนาะพี่น้อง แต่ว่า ฮ้อนเอาแห้ง บ่ได้แดดดอก แดดบดแล้ว แต่ว่าเอาเอา เด้แมงขนุนเฮากะ ได้หลายเติบแล้วได้พี่น้องเอ้ย สาวโนนกำลังขุดอยู่ตอนนี้ก็ เลิกเติบเนาะนน คุ้งแล้วบ่ หูมันสั้นๆพี่น้องเอ้ย อ้าวเสมก็รอดแล้ว
ดีเลย
อย่าสิเด้อนะ อืมเดี๋ยวพี่น้อง จนซับเนาะ อืมเดี๋ยวกระตุกเฮากะ ได้ได้เติบแล้ว วันนี้เราสิไปหาทางนั้นละพี่น้องเอ้ย อันนี้กกไม้ตาวเนาะกลางคืนมันก็มันอยู่แถวกกตาวอยู่แหละเนาะพี่น้อง เวลากลางคืนเขาก็มาก้านเอาเนาะ กลางเว้นมันก็เฮาหู้คือเก่า แถวนี้พอพอได้ขุดอยู่เนาะ หากะ ทางนั้นเป็นทุ่งนาเนาะพี่น้อง คงละ อืม เดี๋ยวพี่น้อง ตัวบักเยอะๆนึง แต่ไม่ขนม ตอนนี้ถ้าเฮากะขุดมากกะเหิงเติบแล้วพี่น้องเอ้ย เยอะน้ำแล้วไปถือน้ำมาเลย กะขุดอีกจักเล็กจักน้อยกะสิได้มื้อแหละ กะสีค่ำๆได้แล้วเนาะสี่โมงย่างแล้วตอนนี้กะ เฮามาเบิ่งแม่ขนุนเฮาก่อน เฮาเสื้อกระปุกเนาะพี่น้องนี่เด้ ให้หลายเติบ สองคนเด้สนนออกมาอีกแล้ว สำหรับช่วงนี้เนาะพี่น้องบ้านเฮากะสิหาประเภท ขุดแมงขนูนเนาะการแมงขนูน ไถชาวบ้านเฮาหากันเนาะ ลงเซ่หาตักปลาและก็หาหน่อไม้เนาะพี่น้อง เฮ็ดผัดยังไม่ทันอ้อเนาะ ตามป่าตามดงอะนะ มีแต่เฮาเฮาป่าเฮาก็หาแมงขนูนเนาะพี่น้อง ในช่วงนี้หั้นนะ เด้อแทงโหแทงโหนะ สามหั่งพูนหั้นนะ ระวังเด้อ พี่น้องเอ้ยนะ เต็มสโนนที่ สามหั่งพูน กำลังสิแตะไปเลยนี่ อืม ขุดขุดอันแมงขนูน อยู่อันหลุมเลยเนาะ อยู่หลุมหั่งหมดเลย นี่ มันสิได้ ยังอยู่แล้วบ่ หมดส้มแต่แท้โน่นเอ้ย มองนี่นะ
ฮะ เต็มที่ลงเลย
ดำเสมถือมากิน คุ้งแล้วบ่
อืม คุณ
ได้บ่เนาะ อืมได้แล้วซับแล้ว
ครับเลย
อ่ะเอาใส่เลย ไป แต่เฮาก็สิหาเลาะมื้อละพี่น้องเอ้ยบัดนี้ เยอะน้ำแห้งแล้ว เปแต่บ่ได้ถือน้ำมา มันถือน้ำมาเสียอยู่ต่ออีกจักหน่อยเนาะ บอนแถวนี่ผัดคั่ว แข็งๆได้คูดแถวนี่ ดินมันเยอะแน่น เป็นดินโคลนเนาะ เมื่อละสปี คุ้งละนน ตัวนี้ บางหูก็สองตัวได้พี่น้องเอ้ย แต่หูนี่ตัวนึง ตอนนี้แท้เฮาก็มาฮอดเถงแล้วเนาะพี่น้องเดี๋ยวเฮามาเบิ่งแมงขนูนว่าสิได้จักโต เด้แมงขนูนเฮาก็สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด สาว สาวสอง สาวสี่ สาวหก สาวแปด สามสิบ สามสอง สามสี่ สามสิบหก สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ สี่สิบหก สี่สิบเจ็ดโตพี่น้องเอ้ย นี่เจ็ดโตเนาะพี่น้อง